อันนี้ก็จะเป็นแมทเทียลอีกต้นนะครับ ที่ผมกะว่าเอาไว้เล่นระยะยาวนะครับ อ่า วิธีการคัดของผมนะครับ คือลำของเขาเราเริ่มเริ่มจะได้ขนาดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการเก็บรายละเอียดบางส่วนนะครับนะ อย่างพวกนี้นะครับ เราไม่ต้องการเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีส่วนนี้ที่ต้องตัดทิ้ง เราจะเหลือไว้เฉพาะตรงนี้นะครับ เพราะว่าอย่างไรอนาคตนะกิ่งนี้ผมก็ต้องเอาออกนะครับ คือเราจะไม่เก็บไว้ นะครับ พวกนี้ครับ ดึงทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาอ่า เสียอาหารหรือว่าเสียน้ำที่จะมาเลี้ยงในส่วนที่มันไม่ได้จำเป็นนะครับ เราจะเอาไว้ในส่วนที่จำเป็นเท่านั้น เพื่อให้ไม้เรามีความเจริญเติบโตขึ้นนะครับ นะครับ มันก็คือภาพรวมโดยหลักฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของไม้นะแต่ว่าเรายังระบุชัดเจนไม่ได้ว่าเราควรที่จะเอาฝั่งไหนเป็นด้านหน้า เพราะอย่างเนี้ยมันก็อาจจะเป็นส่วนเกินไปนะครับแต่นี้ครับ แล้วก็ตัดทิ้งไปเลย นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มันก็จะเกินนะครับ ถ้าส่วนไหนที่มันเกินนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ ตัดทิ้งไปเลย นะฮะนะอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เกินนะฮะเพราะว่าเราไม่เอาอยู่แล้วครับกิ่งนี้เราจะตัดทิ้ง นะครับเนาะ จริงๆต้นนี้ทรงมันก็สวยนะครับ เพราะเราส่วนที่เหลือเราก็เลี้ยงเลี้ยงตัวนี้ถัดไปแล้ว จากนั้นอนาคตเราก็จะตัดตัวนี้ทิ้ง นะฮะ อ่ะก็ มาทำการเปลี่ยนกระถางกันนะครับ ว่าเราจะใส่กระถางแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอนาคตเขาสวยก็จะได้จบทีเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นเม็ดใหญ่นะครับ ในการรองก้นกระถาง ตอนนี้ก็ ไม้น่าจะเพิ่งเปลี่ยนดินไปครับว่าผมไม่ได้เขียนด้านข้างไปว่าเออผมเปลี่ยนดินไปตอนไหนนะครับ ก็น่าจะประมาณช่วงปีใหม่นะครับตอนนี้ ก็กำลังจะเดิน ครับ ก็ออกประมาณนี้นะครับ คือผมไม่แนะนำให้ออกเยอะนะครับ จะไม่รองปุ๋ยนะครับสำหรับทางสวนผมผมจะไม่รองปุ๋ยด้านล่างกระถางนะครับ นอกจากว่า ไม้มันเดินเสร็จแล้วเราค่อยเติมเอานะครับ จากนั้นก็เราก็ รัดลวดนะครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้ ดินที่ผมกองอยู่เป็นดินเก่าพวกนี้ผมก็เอาไปใช้ต่อนะครับคือจะใช้กับพวกไม้ที่เป็นไม้เล็กนะครับคือเราไม่ได้ทิ้งนะครับ เพราะว่าพวกนี้เราไปตากแดดแล้วก็เราก็มาร่อนอีกแล้วก็ผสมนิดหน่อยเราก็ใช้ได้แล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม้ที่ ไม้จบหรือว่าไม้ที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ควรที่จะใช้ดินใหม่นะครับ เพราะดินพวกนี้มีอายุถึงห้าปีครับ มันเป็นอนินทรีย์วัตถุนะครับมันไม่ย่อยสลายเหมือนดินถุงนะครับ เต็มที่เราก็เติมแค่อะคาดามะเข้าไป นะครับ นะครับก็เป็นการเสร็จนะครับแบบนี้นะ ฝั่งนี้เป็นด้านหน้านะครับก็เรียกสองขาไว้นะครับให้มันตัวนี้อยู่ด้านหน้าส่วนด้านด้านหลังก็ให้โดนที่ตำแหน่งหนึ่งขาเพราะว่ามันเป็นกระถางสามขา นะฮะ นะครับไม้แมทเทียลนะครับก็เป็นการเสร็จแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับที่กำลังดูตัวอย่างในการ เปลี่ยนดินอยู่นะครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับก็จากนั้นเราก็เอาไปรดน้ำเก็บไว้ในร่มก่อน อย่างน้อยสักเจ็ดวันนะครับ